เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นและวันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online เช่นเคยนะครับหลังจากที่เรารอคอยมาเกือบ สอง เดือน หลังจากที่มี spoil ว่าตัวละครใหม่จะเข้านะครับ ก็ตอนนี้เข้ามาแล้ว Stephen นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครที่เปลี่ยน meta เรื่องการ heal ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่ามีคนมาบอกว่าเอามาทดแทนมิวมิวได้หรือว่ามิวมิวตกกระป๋องไปเลยอะไรเงี้ย ผมอยากจะบอกว่าที่จริงแล้วผมรู้สึกว่ามันดีคนละแบบนะครับ โดยต้องบอกก่อนว่ามิวมิวเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ยาได้คุ้มที่สุดแล้ว เพราะว่าการ heal เนี่ยได้เลือดเต็มแล้วก็ heal หมู่ด้วย แต่ว่า Stephen เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ไม่ต้องพึ่งยา พึ่งแค่พวกของที่มันแบบกระจายใน map ที่เราแบบไม่ได้ใช้บ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเอามาเผาผลาญของได้ดี ในหนึ่งเกมถ้ามีมิวมิวแล้วยาออกเยอะ เกมนั้นมิวมิวก็จะเก่งที่สุด แต่ถ้าในหนึ่งเกมยาไม่ออกเลย มีแต่ของที่เปิดมาได้แค่ประคำได้มาแค่น้ำ Stephen ก็จะเก่ง ก็ประมาณนี้มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เนาะ มันแล้วแต่สถานการณ์ในเกมว่า rate drop ของตอนนั้นมันแย่หรือมันดีนะ โดยทักษะของ Stephen นะครับก็มีชื่อว่าผสมสารนะ ก็อธิบายคร่าวๆว่าใช้การเก็บ item สี่ชิ้นนะครับ พอครบ สี่ ชิ้นเนี่ยจะสามารถแปลง item เป็นผสมยาได้เนาะ ระหว่างที่เราเก็บสะสม item เราสามารถที่จะวิ่งเดินย่อได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ item ครบแล้วกำลังที่จะแปลง item เนี่ย เราสามารถที่จะเดินไปด้วยแล้วก็แปลง item ได้ ก็คือเขย่าขวดยาเดินอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าจะไม่สามารถวิ่งได้นั่นเอง ใช้เวลา แปด วินาที แต่ว่าสามารถที่จะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปได้ ก็คือ เก้าสิบเก้า หลอดไว้ พอถึงเวลาจริงๆ เราค่อยกด skill อีกรอบนึงเพื่อที่จะแปลงให้มันเป็นขวดยาเอามาใช้ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเราถือไว้มันเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือเสี่ยงโดน perk Aftershock หรือว่าตีของตกนั่นแหละ เพราะว่าถ้าโดน perk Aftershock เนี่ย มันจะเป็นการทิ้งยา ซึ่งการทิ้งยาก็คือถือว่าเราใช้ยาขวดนั้นไปเลยนะครับ อ่า เอฟเฟกต์มันก็จะแตกออกมาเลย ก็ประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็ basic พื้นฐานของ heal Stephen นะครับ นั่นก็คือมีรัศมีอยู่ที่ สอง เมตร heal ห้า หน่วยต่อวินาที รวมๆแล้วเนี่ยจะอยู่ได้ ห้า วินาทีนะ อันนี้คือ basic แต่ว่าจะมอบความกระหายเลือดหรือว่า Bloodseek ศูนย์จุดห้า หน่วยต่อวินาที แก่ผู้คุมที่อยู่รัศมีหมอกแห่งการรักษา ก็คือ heal เอาง่ายๆว่าระหว่างที่เรากำลังยืน heal อยู่ในวง ถ้าผีเดินมาอยู่ในวงเนี่ยผีก็จะได้ Bloodseek ด้วยนะครับ อ่าถือว่าก็ยังมีข้อเสียแต่ผมมองว่าก็โอเคดี skill นี้เนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ แปดสิบ วินาทีนะครับผม ทีนี้ item ที่ย่อยไปเนี่ยก็จะส่งผลต่อคุณสมบัติของขวดยา นั่นก็คือ item อาวุธเนี่ยจะเพิ่มเวลาคงอยู่ของ heal หนึ่งวิต่อหนึ่งชิ้น item potion หรือว่าน้ำดื่มหรือว่ายาเนี่ยจะเพิ่ม heal สามหน่วยต่อหนึ่งชิ้น แล้วก็ไอเทมประเภทกับดักจะเพิ่มรัศมีของวง heal หนึ่งเมตรต่อหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็เขามีบอกว่าในโหมดตัดนิวรณ์ขวดยาจะ heal เฉพาะเพื่อนร่วมทีม แต่จะเพิ่มค่ากระหายเลือดให้กับผู้คุมทั้งสองฝ่าย ก็แปลว่า Stephen เนี่ยสามารถ buff ให้ผีฝั่งตัวเองได้ด้วย อ่า แต่ว่าผีฝั่งตรงข้ามก็ถูก buff เช่นกัน ก็มีประมาณนี้นะสำหรับทักษะของ Stephen โดยเครื่องรางเนี่ยก็มีชื่อว่าขวดแม่มดนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองใช้ในเซิร์ฟ test ไปละ ก็คือจะลดระยะเวลาการใช้ไอเทมยาลง หนึ่งจุดห้า วิ สอง วินะครับ เวลสามกับเวลสี่ นั่นก็คือจะเป็นการที่เราฉีดยาไวขึ้น แล้วเราบอกก่อนว่ายาหนึ่งหลอดเนี่ยจะให้พลังชีวิตเราอยู่ที่ ห้าสิบ เอช พี นะครับ ก็จะใช้เวลาลดลงแต่ว่าได้ผล heal เต็มหลอด มันจะไม่เหมือนของซีบิง ของซีบิงเนี่ยฉีดยาแค่ สอง วินาที แต่ว่าจะได้ heal ที่ไม่ถึง ห้าสิบ นะ ก็เอาอันนี้ได้แค่ แปด แปดคูณห้าก็เหลือเท่าไหร่เอง แปดคูณห้าจะเหลือแค่ สี่สิบ นะครับ ตัวทักษะที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ ก็จะมีปรมาจารย์ศาสตร์นะครับ perk นี้เนี่ยสามารถที่จะลด cooldown ของทักษะเรียกใช้ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เรียกได้ว่าเราไม่ต้องรอ cooldown ถึง แปดสิบ วินาทีนะ รอประมาณ ห้าสิบ กว่าๆวินาทีนี่แหละ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูในเกมกัน อีก perk นึงผมใช้เป็นผู้ชำนาญเข็มฉีดยานะ อันนี้เอามารักษาตัวเองนะครับ มัวแต่รักษาคนอื่นนี่ ตัวเองตายก็ไม่ไหว ส่วนอีก perk นึงครับ เป็น perk ที่ผู้เล่น open beta สอง รู้จักกันดี นั่นก็คือหลีกหนีครับผม perk นี้เนี่ยถูกปรับมาใหม่แล้วนะครับ ก็สามารถเห็นออร่าสิ่งของเอาชีวิตรอดได้ ประตูรูกำแพง หลุมโดด จุด warp ที่ซ่อน ในระยะ สิบ เมตรนะครับหลังใช้งานทักษะจะติด cooldown สิบห้า วินาทีเนาะ ก็เป็น perk ที่สามารถมองเห็นจุดจุกได้ อันนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ คือคนเล่นเก่งก็ใช้ได้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราจะรู้ว่าตรงไหนเล่นได้ ตรงไหนเล่นไม่ได้ แต่ผู้เล่นใหม่สามารถรู้เหมือนกันว่าตรงไหนแบบว่าควรไป ตรงไหนไม่ควรไป เพราะว่ามีของเล่นอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็ดีครับผม ส่วนเครื่องรางผมก็ใช้เป็นของ Zico Forever นะครับ โอเค เราเปิดคลิปมาเยอะแล้วก็ คิว อาร์ Code สำหรับสัปดาห์นี้นะครับอย่าลืมที่จะสแกนเพื่อที่จะรับส่วนลดนั่นเองเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่า Stephen ของผมเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะ โรงพยาบาลร้างตึก บี ไป ชิวๆ แล้วก็คุณ member นะครับ คุณเลนนี่ สวัสดีครับ ไป นี่ครับ perk ใหม่ของเรานะ สามารถมองเห็นพวกประตูที่สามารถใช้งานได้ ตู้รูประตูอะไรอย่างงี้ ยายคำ กูได้ยินเสียง อื้อหือน้ำตาจะไหลไม่เจอราตรีแล้ว ขอเจอตัวอื่นบ้างเหนื่อย เจออะผมว่าจูก็ไม่เท่าไหร่หรอก มันมันโซนเนี่ยมันเหนื่อย เพราะว่าเราโซโล่อะน้ำจะไม่อยู่ในท้องยาย ประคำจะไม่อยู่ในท้องยาย เพราะมันจะอยู่ในขวดยาของกู ใช่ไหมน้องๆ บอกที เกมนี้ยายจะไม่ได้กินของดีๆจากเราแน่นอนเพราะว่าเราจะเป็นคนกินก่อนมันเนี่ยแหละเซอร์เผาของปะทะผีเผาของมา เกมโอ้โหยามแม่งเอ้ย เกมเมื่อกี้ไม่เห็นออก
Away already.
ที่ผายแล้ว หนึ่งทีไปก่อน เฮ้ยแล้วกูจ่ายยาไปแล้ว ดีผมกดผิดน้องๆอันนี้ผมกดผิดจริงขอโทษเลย เพื่อนด่ากูละ ด่าไม่ได้ครับยานี้ผมเป็นคนเปิดเอง ผมขออนุญาตเคลมนะ ยาผมเปิดได้อ่ะ เพื่อนจะมาว่าผมมันก็ไม่ได้ป่ะ
Stay back.
หยิบน้ำไปก่อนกินเลย ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ รีบๆน้องไปสวดกันดีกว่าป่ะ เมื่อกี้แท่นช้าจนผมใจเจ็บอ่ะ เออผมต้องการ
Aren't you a clean?
อย่าบอกมึงเอายันไปย่อย โหแม่งย่อยหมดแบบเลย หายแล้ว สวดดีกว่า
ยะนะปะกาสะเจ สัพเพ ทวะ ปิสาเจวะ อะละวะกะทะโยปิยะ คะคังตะละปะตัง ทิสวา สัพเพ ยักขา ปะลายันติ สักกัสสาวะชิราวุธัง
หลังมาหน่อง เฮ้ยยา อุ้ยเอามา เฮ้ย โอ้โห ปิงขนาดนี้ เฮ้ยติมโดนไล่ต่อโอ้โหดูมันฮิวดิ อ๋อแล้วกูไม่ได้ฮิวด้วย <laughs> มันไม่ทะลุมันไม่ทะลุเคาน์เตอร์
มะ ธนะปะกาสะจะสัพเพทวะปิสาเจวะอาลาวะกะทาโยปิยากะกังทลาปะทังทิสวะสัพเพยะกาพลายันติ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเก้าเก้าไว้เดี๋ยวไปทำแท่นสวดละ
Looking good.
Looking good ดูดีนะเนี่ย โอ้โห
สานายานาวุ
Don't worry, I got you. Enough.
เอ้า ทำไมมาไล่เนี่ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย กูยืนสวดอยู่
Back off.
วาย โอเค แล้วไม่ปล่อยไอ้ตัวนั้นฮิวแต่ว่ามาไล่ผมที่ยืนยืนดูนั่นฮิวได้ไงวะ ยาย
ยะคาพลายันติสักขสาวะวชิราวัทัง
หนึ่งแท่นไว้เธอ อ๋อ why you testing me again นา
คะคังตะละปะตัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย run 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 for your life bro come ฮิว มึงอยู่ไหนอะสเตฟานน้อง
Not too shabby.
มานี่มา
Don't worry.
เออฮิวแม่งได้กันนั่นแหละสเตฟาน <laughs> ไว้สเตฟาน ลุงทำอะไรได้ลุงเนี่ยเมื่อกี้ฮิวได้ปะ
มะปะทนะปะกาสะจะสัพเพทวะปิสาเจวะอาลาวะกะทาโยปิยาคักขังทลาพัทังทิสวาสัพเพ
เหมือนแยกคำอะ ผสมของแล้วก็ฮิว โกงอะไรแผนที่เชื้อก็มีไม่ใช้กัน
ยคาพลายันติ สักขสาวาวชิระวัทังเวสุวนัสสะคาถาวัทังอลวากสาทุสาวัทังยามานัสสานายานาวุทังอิเมทิสวาสัพเพยคาพลายันติ
เออ ยาคำบอกมิวมิวประมาณนั้นมั้งครับ ผมว่ามันก็เฟี้ยวดีนะ ใส่สารมืดมาแป๊บแป๊บ cooldown แล้วเฮียยาวว่ะ แล้วมึงโยนฮิวเล่นทำไมเนี่ย
Give me a break already. Stay away.
เต้เว้ย มันบอกว่า Stephen เว้ย ไม่ใช่ เร็วๆ ส่วนเลยเออ สวนน้อง เอ้ยดีดีดีๆน้อง อุ้ยตีของตก เวทไม่ ไม่ฮิวไม่ position ไม่ potion ไม่ใช่ position ได้เดี๋ยวผมจะยอมให้มันตีหนึ่งทีแล้วเราเราจะไปใช้ลิฟต์กัน พอเราใช้ลิฟต์เสร็จอะแท่นติดพอดี
Okay.
timing ดีๆครับ โอเคผมว่าเราอาจจะไม่โดนตีด้วยก็ได้ ถ้ากูโดนตีตอนนี้กูจบนะ อย่าโดนตีนะ แท่นติดพอดีเห็นปะ timing แล้วจะไม่ให้ผมเก่งที่สุดในเกมนี้ได้ยังไงในเมื่อผมคำนวณทุกอย่างไว้แล้วอะแล้วจะโมโหทำไมอะ
Link.
เอ้าไอ้เหี้ยมันมาไล่กูต่อ ผสมยาเลย ได้ไหม
Stay back.
กูผสมเลยกูกลัวมันแดก <laughs> ไอ้ใหญ่ อ่าเจ็บ ว่าเราสามารถย่อย่อครับยาได้ด้วยเหรอวะ แม่งเจ๋งว่ะ มันไม่ไล่ผมแล้วว่ะสวยดิเสียงตัว Stephen ช้ามากเดี๋ยวพอไม่ใช่คนไทยเนี่ยแหละผมว่า ไม่ต้องเรียกฮิวอ่ะฮิวตัวเองได้เว้ย
Let's do this. Not bad.
ฝันร้ายนักโซน
Got to heal myself. All right, done.
เย้
Don't worry, I got you.
เออมันฮิวไม่ทะลุชั้นนะรู้สึก สิ่งกีดขวางไม่ก็ไม่น่าจะทะลุด้วยเหมือนมิวมิวนั่นแหละ สาเหตุที่ทำให้ โอ้โหและยาออกดีจัด สาเหตุที่ทำให้ Stephen แบบว่ามานานก็เพราะเรื่องพวกนี้แหละผมว่ามันต้องกันเรื่องบั๊กอ่ะ มันเลยน่าจะต้องใช้เวลา เอ่อตอนนี้ผมต้องเปิดกล่อง หาประคำตอนนี้หาของไฟอ่ะ
I should back up.
เอาละเสียงแตก เออเสียงแตกจริงต้องลองแล้ว
How was that?
อื มเสียงแตกตอนนี้ยายหัวแตกก่อนเลย
Take this.
โอ้เสียงตก ปัดตก
Out of the way.
เอาศอกไปกิน
That.
เฮ้ย
This.
เฮ้ย ต่อยให้มันโดนไอเนสสวย ชิบหายละ เอาศอกไปกิน อ๋อไม่ใช่ผิดตัว เฮ้ยยากูหาย เอาศอกไปกิน มาดิ
Stay away.
ไอ Stephen มึงอย่าตายนะน้อง
Out of the way.
เอาว่ะป้าเจนบอกให้ป้าเจนบอกให้เพื่อน What the solo ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ Amazing มาก ป้าเจนบอกให้ Stephen ที่กำลังจะตาย เฮีย ตายอยู่ดี <laughs> ทำยาแป๊บมาฮิว ฮิวไม่นานนะแม่เฮียแล้วกูยังทำไม่เสร็จเลยกูยังทำไม่เสร็จ
Bad.
Stay away.
กูยังทำไม่เสร็จ
It's all right. Time. Done. Okay, should be good.
เฮ้ยแบบนี้เจียไปเร็วกูบอกให้ เออหลงมาแล้วกูเอ้า ที่ผ่านเจอหมอ หมอวิ่งเร็ว หมอ สวย ดีแล้วมันตีหมอผิดคน ไม่ใช่หมอกูเป็นนักวิทยาศาสตร์ลืมลืมลืมโทษโทษ กูเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่หว่า Stephen น้อง วายโลมาแล้วเหรอ โอ้ เบื่อว่ะ กูยอมแม่งต่อยเลย เล่นมีคุกน้องเอาแม่งดิ ต่อยมันดิ พี่โมโหละ ยากี่หลอกก็ไม่พอหรอก ถ้ากูจะเล่นอย่างเงี้ย อุ้ยสวัสดีหมอเอ้ยสวัสดี เปิดกล่องเลย ว้ายยายมาแล้วน้อง เปิดได้อะไรอ่ะเฮ้ยเฮียยาเอามาเอามาเออขอบคุณ <laughs> ไปไหนก็ไปมึงอ่ะ <laughs> เฮ้ย
Stay away.
เฮ้ย ไปช่วยเพื่อนมึงเร็ว อยู่ไหน
Go away already.
เดฟเฟนน้องพี่มาแล้ว โอ้ยมันตีกู เจน มาช่วยเร็วกูไม่มีของเลยเชี่ยหมด
Enough.
โอ้ไม่ตาย โอ้ตอนนี้แลบแลบแบบว่าปวดมากลิฟลิฟน้องมีลิฟอย่าตายนะ อุ้ย ว้ายว้าย ผมขึ้นไปแล้ว โอ้ไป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 กูบอกอีกทีนึง ไอ้เหี้ยมันก็เดินอ้อมดิมึงจะโดดทำไมอะ โดนแดก เรียบร้อยด็อกเตอร์กูตูดฉีก ด็อกเตอร์กูตายไปตัวหนึ่งแล้ว ทำไงทีเนี้ย เจนมามามา
Hmm.
มานี่เร็ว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 
Not bad.
ด่วนด่วนอีเหี้ยเจนทิ้งกูไปแล้ว
Experiment present for you.
อุ้ย ขอบคุณนะครับ โหหนึ่งร้อยแล้วพี่ชายตื้อเลยเหรอขอบคุณ donate มากครับ ขอบคุณครับ เอามาดิ เล่นมีคุกเลยมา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  ยายอยู่สองขวาตอนนี้เรามีเวลาเปิดกล่องประมาณ ยี่สิบวินาทีก่อนที่ยายจะเดินมาถึงตัวเรานะครับแล้วก็โล่อีกห้าวินาที จากนั้นแล้วมันหนึ่งเพื่อ Stephen มึงอย่าพูดนะถ้ายายมามึงอย่าพูดนะ โอเคป่ะ มึงอย่าพูดนะ ยี่มันเห็นกูนี่หว่า <laughs> แอนแน่ ตาดีเหมือนกันนี่หว่าได้ เดี๋ยวกูไปฟาร์มของก่อนได้ได้ได้ โดนกูแน่ รอกูแป๊บ ไอ้ยิบโลไอ้ยิบโลไอ้ยึกโลอันแน่ แต่พี่โดด
That was a close one.
อันแน่อ่ะพี่ไอตีพี่ไอตีพี่ไอตี
That was a close one.
มึงมานี่มึงมานี่เลย ดื้อเหรอ
Take this.
มึงดื้อเหรอมึงดื้อเหรอ แล้วเก็บบัตรไม่ติดไหลเฮียมึงดื้อเหรอน้อง เฮ้ยกูตายกูตายกูลืมไป พังประตูบานนี้มึงตายเอาดิ
Back up.
มึงก็ตายไปดิน้อง เป็นไง ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในการคำนวณมันอยู่ในหัวสมองของผมเนี่ย มันอยู่ในนี้นี่นี่ brain นี่ my brain นี่ โอเค ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในหัวผมหมดแล้วตั้งแต่การคำนวณเรื่องยาเรื่องเลือดเรื่องการเล่นเรื่องการ fight มันอยู่ในนี้นี่นี่ my brain นี่ my brain โอเค
Nope.
ก็เป็นอีกครั้งที่ผมทำได้แค่นั้นแหละ